ที่สำคัญก็คือว่าเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะคืออยากจะรู้ว่าทางกลุ่มเสอ้ายจะรับข้อเสนอไหม
ค่ะ
โดยเฉพาะเมื่อวานนี้หมอเหวงปูดเรื่องทหารยังไม่จบเท่านี้ฮะแลมโบ้นะฮะแลมโบ้อีสานสุพรอัฏฐาวงศ์นะฮะเมื่อวานนี้ก็ประกาศบอกเหมือนกันว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยไว้วางใจนะฮะยังไม่ค่อยไว้วางใจและที่สำคัญคือมันจะกลัวเรื่องอำนาจนอกระบบประเด็นก็คือให้เตรียมคนไว้แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นเป่านกหวีดปิ๊บ
ค่ะ อืม
คนมาแน่ๆสองแสนกว่าคนอ่ะเอาล่ะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวไปพูดคุยนะฮะกับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณประชาประสบดีเนี่ยแหละนะฮะอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
พร้อม สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านประชาฮะก่อนอื่นต้องถามสักนิดนึงสรุปแล้วเห็นย้ำกันบ่อยเรื่องมือที่สามที่จะเข้ามาป้วนเปี้ยนกับม็อบเสอ้ายมันชัดขนาดนั้นเลยเหรอฮะช่วงนี้
คือคือเรื่องของมือที่สามเนี่ยฮะจากการข่าวของฝ่ายตำรวจเองนะฮะ
ครับ ครับ
ฝ่าย ความมั่นคงนะฮะและฝ่ายการเมือง โดยเฉพาะยิ่งมหาดไทยเองเราก็ได้ข้อมูลมา
ครับ อืม
ค่อนข้าง อยู่ในระดับที่น่าเชื่อถือได้
ครับอืม
เพราะว่าจากพฤติการของ การเคลื่อนไหว กับ ผลที่เขาคาดหวังเนี่ย มันเชื่อมโยงกัน
ครับ
ฉะนั้นถ้าเหตุการณ์ถ้ามีมือที่สาม
อืม
เข้ามาป่วน
ครับ
มันก็ย่อมหมายความว่าเขาหวังผลที่จะต้องให้รัฐบาลเนี่ยต้องรับผิดชอบกดดัน
อืม
ฉะนั้นผมก็เชื่อ
ครับ
นะฮะและอย่างหนึ่งก็ได้มีการกับประสานกับทาง ตำรวจนครบาลนะฮะหลายๆฝ่ายแล้วเนี่ยท่านผู้บัญชาการผบตรเองท่านผู้บัญชาการนครบาลและตำรวจที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เขาก็มีการข่าวที่ค่อนข้างจะรัดกุม
อืม
เพราะว่ามีการศึกษา
ครับ
รูปแบบแล้วก็เหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นในครั้งที่แล้วเนี่ย
อืม
มันก็มีบุคคลหลายๆฝ่ายที่
ครับ
ที่ที่ก็กังวลเรื่องนี้กันพูดตรงๆนะฮะ
อืม
จะบอกว่าการข่าวมือที่สามไม่น่าเชื่อถือ
ครับ
เป็นข่าวไม่มีข้อมูล
อืม
นะฮะความประมาทเนี่ย
ครับ
มันนำมาซึ่งความเสียหาย
คือคือบางคนอาจจะบอกอย่างกลุ่มของเสอ้ายเองพยายามจะบอกนี่เป็นการปล่อยข่าวรัฐบาลเพื่อขู่ให้คนกลัวหรือเปล่าเช่นเดี๋ยวอาจจะมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า บ้างแหละอะไรบ้างแหละ
โอ้ไม่ไม่ไม่หรอกครับรัฐบาลมีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนฮะ
อืม ครับ
เขาเป็นคน
ครับ อืม
รากหญ้าเป็นพี่น้องประชาชนประกอบอาชีพทำมาหากินเนี่ย
ครับ
มาร่วมกันชุมนุมเนี่ย
อืม ครับ
แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ใช่ไหมฮะ กรรมเนี่ยมันตกขึ้นกับผู้ชุมนุมคนที่เขาสุจริต
อืม ครับ
นะที่เขามารวมอยู่ในผลพวงของผู้นำเนี่ย
อืม
ซึ่งผู้นำเองผมก็เชื่อว่าเขาอาจจะไม่อยากให้เกิด เหตุการณ์มือที่สามแทรกโลกแทรก
อืมฮะ
แต่มันมีบุคคลที่ฉวยโอกาสรอจังหวะนี้รออยู่แล้วฮะหรืออาจจะสร้างสถานการณ์กันเองเลยก็ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ครับ เออคือคือฉวยโอกาสเพื่ออะไรฮะเพื่อให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายแล้วแล้วใครได้ประโยชน์เขาได้อย่างเงี้ยเหรอฮะ
มันก็ได้ประโยชน์ทั้งสองทางคือก็คือกลุ่มคนที่ต้องการคิด
อืม ครับ
จะเปลี่ยนแปลง
อืม
รัฐบาล
ครับ
เรียกว่าง่ายๆไม่อยากเลือกตั้งนะฮะอยากจะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเนี่ยครับ
อืม ครับ
เอาเรียกว่าผู้เสียผลประโยชน์ มันก็มีทางเดียวฮะ
อืม ครับ
ทางเดียวที่จะดำเนินการได้ก็คือ ใช้มือที่สามแทรก
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปตื่นตระหนกกับมือที่สามจนเกินเหตุแต่เราเน้นถึง
ครับ อืม
ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและความสงบเรียบร้อยสังคมเป็น
ครับ อืม อ่า ถ้าอย่างนั้นคุณประชาประเมินหรือยังฮะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเอาอย่างต่างจังหวัดเนี่ยซึ่งกระทรวงมหาดไทยต้องดูแลอยู่แล้ว
เป็นหลักนะฮะ ครับ
ประเมินหรือยังฮะว่าวันที่ ยี่สิบสี่ นี้จะเข้ากรุงเทพตัวเลขน่าจะประมาณเท่าไหร่
จากที่ผมได้เดินทางในหลายจังหวัดแล้วนะฮะไปตรวจสอบ
ครับ ครับ
นะฮะแล้วไม่ใช่ตรวจสอบเรื่องนี้นะฮะไปตรวจเยี่ยมราชการแล้วได้มีการประสานกับทางท่านผู้ว่าหน่วยราชการทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
อืม อ่าอ่าครับ ครับ
ก็โดยทั่วไปเนี่ยนะเราก็ประเมินจากหลายกลุ่ม
อืม
นะกลุ่มเก่าๆที่เคยออกมาเคลื่อนไหว
ครับ
แล้วกลุ่มจัดตั้งก็พูดตรงๆว่ากลุ่มจัดในในกลุ่มผู้ชุมนุมนี่
อืม
มันก็มีการจัดตั้งทางการเมืองนี่แน่นอน
ครับ อืม
เมื่อมีการจัดตั้งทางการเมืองแน่นอนมันก็รวมไปรวมมาก็คงจะเอาคนในบริเวณใกล้ขาเก่าเจ้าประจำนะฮะคือคนที่มาที่มาเจ้าประจำนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเพื่อมันจะมาล้มล้างรัฐบาลก็มี
ครับ อืม ครับ อ่า
มาเพื่อหนึ่งได้เงิน
อืมอืม
สองมาฟังสามมาร่วมกิจกรรมก็อาจจะถูกโน้มน้าวมาว่ามาแล้วให้อยู่ตามเวลานี้มีข้าวกล่องอย่างนี้อย่างนี้ถ้าให้เฮก็เฮถ้าให้ยกมือก็ยกมือให้ตบมือก็ตบมือนะฮะแต่ถ้าให้เคลื่อนคน
อ่า ครับ อืม ฮะ อ๋อ อ่าอ่า ฮะ
ถ้าให้เคลื่อนม็อบไปแถวบริเวณเส้นทางถนนราชดำเนินตรงหน้าไปทางแถวธรรมศาสตร์ใกล้เคียงธรรมศาสตร์แถวนั้นต้องคิดให้ดีนะฮะ
อืม ครับ อืม อืม
อันนั้นนะมันมันเกิดอะไรขึ้น
อืมทำไมฮะ
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณสัก
คือคือมีข่าวว่าจะเคลื่อนพลเหรอฮะคุณประชา ที่พูดแบบนี้ก็คือมีข่าวว่าจะเคลื่อนคนไปแถวธรรมศาสตร์เหรอฮะ
ว่าไงครับ คือการเคลื่อนพลในสถานธรรมศาสตร์นี่คือมือที่สามหรือมือที่หนึ่ง
อืมอืม
ไม่มีมือหนึ่งมือสองมือสาม
อ่า
คือคือกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยต้องฝากบอกผ่านรายการไปเลยนะฮะ
ครับ ครับ
สังคมเราเนี่ยเริ่มสงบเรียบร้อย
อืม
ถ้าเห็นกับชาติบ้านเมือง
ครับ
นะฮะ
อืม
คือถ้าเกิดมีการโน้มน้าว
ครับ
หรือชักจูง นะฮะคือผู้ที่มาชุมนุมอยู่ในบรรยากาศอย่างนี้ฮะ
อืม อ่า
อากาศร้อนมั่งหิวมั่งเมื่อยมั่งเสียงโหวกเวกโวยวายเฮ่เฮ่บ้างดนตรีบ้าง
อ่า ครับ อืมอาจจะคล้อยแล้ว
ฮะมันชักมึนงงแล้วฮะ
เออ ฮะ
มีการหว่านล้อมเคลิบเคลิ้มให้เคลื่อนพลปล่อยข่าวว่าไอ้นั่นไอ้นี่แล้วเอาคน
อืม ครับ อืม
เคลื่อนไปกลุ่มหนึ่งไปจัดฉากที่นู่นเพื่อกดดันอย่างนี้นะฮะนั่นคือมือที่สามแล้วล่ะครับหรือมือที่หนึ่งก็ได้
อ๋อ อ่า ฮะ เอ่อถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นอีกมุมหนึ่งของบรรดาคนเสื้อแดงจริงๆแล้ว ทำความเข้าใจกันบ้างหรือยังฮะคุณประชา
อ๋อคนเสื้อแดงเท่าที่ไปนะฮะไปที่หนองบัวลำพูพิษณุโลกนะฮะ
อ่า ครับ อ่า
แล้วก็ไปที่ ลำปางหรือเชียงใหม่ทั้งหลายเนี่ยถ้าที่ฟังดูสมุทรปราการนี่นะฮะ
ครับ อืม
เขาไม่เขามีรอบนี้เขามีระเบียบวินัย
อืม
แล้วเขารู้ว่า
ฮะ
มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เขาจะออกมามั่วหรือใส่เสื้อแดงไป
อืม
ไม่อยู่ในทิศทางเดียวกันเนี่ยไม่มีเท่าที่ฟังดูนะฮะ
อืม อืมฮะ
เขาเตรียมพร้อมอยู่ในที่ตั้งบ้านของเขาในชุมชนตำบลอำเภอของเขา
อืม คือ คือจะบอกเลยว่าถ้าเป็นแดงมาวันนั้นเนี่ย
แต่ถ้าเกิดมี
ไม่ใช่แดง ถูกไหมฮะ
คือถ้าเป็นแดงมาในวันนั้นเนี่ยมันจะใช่หรือไม่ใช่เนี่ยผมยืนยันว่าคนเสื้อแดงก็มีการทำความเข้าใจกันว่า
เออ ครับ อืม
เหตุการณ์ในครั้งนี้ให้เขาเตรียมพร้อมอยู่ในที่ตั้งชุมชนตำบลอำเภอจังหวัด
ครับ อ่า
นะฮะเพราะอะไร เพราะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะมาปกป้อง ระบอบประชาธิปไตยรัฐบาลที่จากการเลือกตั้งแต่ถ้าเกิดมีคนใส่เสื้อแดงมา
อืม ครับ อืมอืมฮะ
เห็นไหมฮะ ก็เปรียบเสมือนมีคนบอกว่าอันนี้คือกลุ่มผู้ชุมนุมเสอ้ายเห็นไหม
อืม อืม
ไปตัดไฟฟ้า หรืออาจจะไปก่อเหตุที่ไม่ดีไม่งามแถวท่าบึงไปแถวท่าศรีราชสักร้อยสองร้อยคนวันนี้คือกลุ่มผู้นำเสอ้าย
อืม อืม อืมอืม
เห็นไหมฮะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
อืมฮะ
รัฐบาลและเจ้าที่ตำรวจท่านนายกรัฐมนตรีท่านถึงเป็นห่วงเรื่องนี้พี่น้องประชาชนนะฮะ
ครับ อืม ฮะอ่ะถ้าอย่างนั้นอีกมุมหนึ่งก็คือมีอย่างอย่างทางด้านของคุณทักษิณโฟนอินมาอย่างล่าสุดที่สมุทรปราการเองก็ดีนะฮะพยายามจะพูดถึงพลเรือเอกพระจุลคือมันเหมือนกับว่าคุณทักษิณพยายามจะไปโยงถึงป๋าเปรมอีกแล้วแล้วเมื่อไหร่มันจะปลองดองกันได้ฮะคุณประชาถ้าทำอย่างนั้น
คือจะพูดเรื่องความพยายามหรือไม่นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอันนั้นคือมันเป็นเหตุและผลของบุคคลแต่ละคน
เออ ครับ อืม ครับ
นะฮะ แต่เรื่องที่ท่านพูดเนี่ยจุดประสงค์ทั้งหมดทั้งหลายเหล่าที่ท่านพูดมาแล้วท่านมีจุดประสงค์ เพียงอย่างเดียวคืออยากจะไม่ให้เกิดความวุ่นวายอยากจะให้เกิดความสงบและให้มันอยู่ในระบอบการเลือกตั้งประชาธิปไตยเท่านั้นเองฮะ
อืม อืม ครับ อืมอืมฮะ
ฮะ
คือบางคนอาจจะบอกถ้าสงบจริงๆเนี่ยพยายามไม่ไปโยงถึงเกี่ยวข้องกับท่านประธานองคมนตรีได้ไหมมันจะได้เหมือนกับไม่ไปจุดไฟให้ปะทุขึ้นมาอีก
อันนี้ต้องกลับไปถามเสอ้ายฮะ
อืม
ไอ้ที่คุณอยากสงบหรือไม่สงบจู่ๆคุณออกมาอย่างนี้ครับเพราะ
ครับ อืม
คือคนไทยเนี่ยนะฮะจู่ๆมีกลุ่มบุคคลบอกว่าจะปิดประเทศแช่แข็งไอ้คำว่าแช่แข็งหมายความนี่หมายความว่ามันหมายถึงอนาคตของลูกหลานเขานะฮะอนาคตของตัวเขาเองฮะอนาคตทางเศรษฐกิจธุรกิจเขา
ฮะ อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม
เห็นไหมฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นการที่ท่านนายกทักษิณออกมาพูดนี่
ฮะ ครับ
ท่านห่วงนะฮะท่านเตือนสติ
อืม อืม
เตือนสติคือผู้ที่ไปชุมนุมหรือเตือนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเตือนสติกลุ่มบุคคลที่คิด
ครับ
ว่าท่านรู้นะว่าคิดอะไรอยู่
อืมอืม
นะครับก็อยากจะให้เห็นกับบ้านเมืองถ้าคุณไม่คุณไม่เห็นกับบ้านเมืองคุณเห็นกับตัวคุณเองเนี่ยแต่คุณนำพาคนมาตั้งเยอะแยะ
ฮะ เออ เออ อืมอืมฮะ
ใช่ไหมฮะ
ถ้าถ้าอย่างนั้นเป็นไปได้ไหมฮะแนวทางเอาอย่างล่าสุดเห็นคุณเฉลิมบอกงั้นเปิดเจรจาถ่ายทอดสดกันไปเลยดีไหมฮะถ้าอย่างนั้น
โอ้ยดีมากเลยฮะเป็นท่านรองนายกร้อยตำรวจเอกดรเฉลิมอยู่คิดว่าเป็นไอเดียที่กู๊ดไอเดียเลยฮะ
เออ เออคือควรมานั่งโต๊ะถ่ายทอดสด
หลายๆฝ่ายเปิดเจรจาเลยฮะตั้งโต๊ะคุณต้องการอะไรทางรัฐบาลต้องการอะไรเรียกมาอย่างนี้ได้อย่างนี้ไม่ได้ต้องการรูปแบบแบบไหนเห็นไหมฮะมันต้องมาพูดคุยกันใช่ไหมครับ
เออ ฮะ อืม ใครควรเจรจาดีฮะเพราะถ้าสมมุติให้เดาทางเนี่ยเดี๋ยววันนี้ทางองค์กรพิทักษ์สยามต้องแถลงสิบโมงเขาอาจจะบอกเอานายกมานั่งคุยหน่อยได้ไหม
ครับ
จะเสนอนายกไหมฮะถ้าอย่างนั้น
อันนี้ก็ต้องมันก็ต้องตัดสินใจต้องต้องดูกันเหตุผลถ้าเกิด
เออ ครับ
มันเป็นแนวทางที่ดีฮะเลือกช่องทางสันติมาเจรจา
อืม
ว่ากลุ่มเสไอ้ต้องการอะไร
อืม ครับ
ต้องเรียกร้องแบบไหนยังไงข้อห่วงใยของเสไอ้เอาบอกมีการทุจริตคอร์รัปชันไอ้นั่นนี่ก็มาดูกันเห็นไหมฮะ
อืม อืม ครับอืม
มาแก้กันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ อย่างนี้สังคมจะตบมือให้เสอ้ายด้วยซ้ำไปนะฮะ
อืม อืมอืมฮะ
จะเปลี่ยนจากก้อนหินเป็นดอกกุหลาบด้วยซ้ำไปนะฮะ
<laughs> อ่าอ่าฮะเดี๋ยวจะได้รอติดตามต่อขอบพระคุณมากครับท่านครับขอบพระคุณครับครับสวัสดี
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่แหละฮะคุณประชาประสบดีนะฮะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคือวันนี้เนี่ยกระทรวงมหาดไทยถกกันอยู่นะฮะเช้าตอนนี้
ค่ะ
เจ็ดโมงสี่สิบเก้า เดี๋ยวเอาเบอร์ศูนย์สองขึ้นจอหน่อยฮะ ท่านเห็นด้วยไหมกับแนวทางเปิดโต๊ะเจรจากับเสอ้าย แต่ผมเชื่อว่าคือข้อแม้เสอ้ายไม่รู้นะฮะวันนี้เนี่ยผมพยายามจะติดต่อเสอ้ายด้วยความเป็นธรรมนะฮะ เข้าใจว่าเดี๋ยวเสอ้ายคงจะรอให้พลอากาศโทวัชระฤทธาคณีนะฮะโฆษกขององค์กรพิทักษ์สยามซึ่งจะมีคิวแถลงข่าว
ค่ะ
วันนี้ สิบโมงคงจะแถลงแหละฮะว่าจะรับข้อเสนอคุณเฉลิมไหมซึ่งวันนี้เนี่ยพยายามจะติดต่อทางฝั่งนู้นอยู่นะฮะเข้าใจว่าเดี๋ยวคงประชุมกันอยู่เช้านี้แล้วคงจะเคาะทีเดียว สิบโมงนะฮะ วันนี้ถามคุณผู้ชมฮะเห็นด้วยไหมกับแนวทางถ่ายทอดสดเจรจาเสอ้ายกับรัฐบาลแต่ประเด็นต้องบอกด้วยนะฮะ คือต้องเป็นนายก